พระราชวังฮาเดส คุณจะบอกว่าใครคือคนรักที่คุณหลงรัก หมอปีศาจโกรธอาย ถูกต้อง ฉันตกหลุมรักหมอตัวร้ายตั้งแต่แรกเห็นและตกหลุมรักเขา หยูสีหวาง มันจบแล้ว ฉันยังขอให้พระเจ้าช่วยแจ้งฉันด้วยและขอให้หมอชั่วร้ายมาปรากฏตัวเพื่อบรรเทาความเจ็บปวดจากความรัก เนื่องจากสถานการณ์พิเศษฉันจึงต้องปลอมตัวมาก่อนนี่คือรูปลักษณ์ที่แท้จริงของฉัน เธอคงจะชอบมันมากกว่านี้ ปวดดี คุณไม่เรียกว่าคนรักที่ทุ่มเท และเรียกว่าสต็อกเกอร์ผู้ไร้ยางอาย เฮ้คุณพูดไปหมดแล้วทำไมจู่ๆคุณถึงลงมือทำนี่คือวิธีการต้อนรับในอาณาจักรอันมืดมนของคุณ คุณไม่ใช่แขก โอ้ฉันรู้คุณก็ชอบ Evil Doctor เหมือนกันเหรอฉันไม่ได้คาดหวังว่าข่าวลือจะเป็นจริง คุณมีความหลงไหลในแพทย์ที่ชั่วร้ายจริงๆฉันไม่รู้ว่าเขาจะรู้หรือเปล่าว่าหมอชั่วนั้นเป็นผู้หญิง เธอเป็นของฉันคุณไม่มีโอกาส ถ้ารู้ก็ออกไปจากที่นี่แล้วอย่ามาปรากฏตัวต่อหน้าเธออีก เธอไม่ใช่คนที่คุณอยากได้ จะมีโอกาสหรือไม่นั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณ ศาลประหารชีวิต เฮ้ทำไมคุณถึงพูดเกินจริงขนาดนี้คุณได้รับอนุญาตให้โลภมันได้ไหมนี่คืออิสรภาพของฉันและหมอผู้ชั่วร้ายไม่ใช่ทุกสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ อะนี่คืออาณาเขตของดินแดนดำเป็นสิ่งต้องห้าม สู้ไม่ไหวแล้วฉันจะไม่ยอมแพ้ ไม่นะ อาจารย์คุณต้องการให้ฉันส่งคนไปไล่ล่าคุณไหม ไม่จำเป็นขับไล่บุคคลนี้และคนของเขาออกจากดินแดนดำ ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้นไม่มีใครในดินแดนทางใต้ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเมือง Black Territory ในดินแดนตะวันออก บล็อกข่าวทั้งหมดเกี่ยวกับหมอปีศาจกูอีทองโดยสิ้นเชิง ใช่ ไปกันเถอะไปที่อารามศักดิ์ฉิน ใช่ฉันจะจัดการเดี๋ยวนี้ บริเวณหอพักชั้นเทียน หนีไป ใช่ แน่นอนฉันรู้ว่าคุณเป็นใครและคุณคือคนที่ฉันกำลังโจมตีใครก็ตามที่อยู่รอบตัวฉันที่กล้าแต่ต้องฉันจะได้มันกลับมาสองเท่า Luo Qingtong อย่าไปไกลเกินไปคุณจะต่อสู้กับ TND อันดราก้อนกรุ๊ปหรือไม่ ฉันเกรงว่าคุณยังไม่รู้ว่ากลุ่มมังกรในวังสวรรค์เป็นอย่างไรเราคือราชาวูแห่งราชวงศ์ศักดิ์ฉินที่ยิ่งใหญ่ จริงเหรอถ้าอย่างนั้นคุณก็กลับไปบอกพวกเขาว่าฉัน Luo Qingtong กำลังรออยู่ ฉันจะปล่อยให้พวกเขาทั้งหมดจัดการไม่สำคัญว่าพวกเขาจะได้รับบาดเจ็บหรือพิการเมื่อคุณทำเสร็จแล้วแค่โยนพวกเขาไปที่ประตูของดราก้อนเรจเมนต์ ทำไมคุณไม่ให้ของขวัญชิ้นใหญ่แก่ฉันทันทีที่คุณกลับมาฉันควรจะดีพอที่จะตอบแทน ร้านสีสายลับพระราชวังหมิงซุน คุณจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน เฟิงอยู่ไม่สนใจคุณเหรอ เขาไม่มีเวลามาสนใจฉันหรอก โอ้เขาโกหกอะไรคุณโปรดบอกฉันอย่างระมัดระวังและฉันจะช่วยคุณตัดสิน โอ้พระเจ้าคุณกำลังต่อต้านฉันคุณดื่มจากฉันและใช้ของฉันแต่คุณยังกล้าดูฉันเชื่อหรือไม่ว่าฉันจะทุบตีคุณให้ตาย คุณก็ไม่ใช่คนดีเหมือนกัน พวกคุณไม่มีใครดีเลย วูฮูแกทุบตีฉันแกยังรังแกฉันด้วยซ้ำตั้งแต่ฉันเกิดมาพ่อแม่ไม่ต้องการฉันและฉันก็อยู่คนเดียว การมีพี่ชายไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เขายังคงเห็นคุณค่าของแซกมากกว่าเพื่อนและเขาไม่ต้องการให้ฉันเป็นผู้หญิงว้าวฉันเศร้ามาก อะคุณเป็นอะไรกันแน่ใครสนใจเรื่องแซกมากกว่าเพื่อนฉันไม่มีใครที่ฉันชอบด้วยซ้ำ ว้าววูวู ร้องไห้ เดี๋ยวนะคุณไม่ได้พูดถึงฉันเหรอ ถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะเป็นใครอีก หลังจากนั้นไม่นานเขาก็บอกฉันว่าเขาอาจจะชอบผู้ชายและในที่สุดฉันก็ยอมรับมัน เป็นผลให้ฉันเริ่มชอบผู้หญิงอีกครั้งและครั้งนี้ฉันไม่บอกตัวเองถ้าไม่ค้นพบตัวเองฉันก็ไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหน เขาโกหกฉันด้วยซ้ำช่างน่ารังเกียจจริงๆถ้ามีอะไรผิดพลาดมันต้องมีปีศาจแน่ๆฉันรู้ ความรู้สึกเป็นมนุษย์ เขาไม่ชอบแกล้งฉันอีกต่อไปและเขาก็ไม่ปฏิบัติต่อฉันแบบเป็นกันเองและใกล้ชิดเหมือนเมื่อก่อนเขากลายเป็นคนแปลกหน้าสำหรับฉัน จนถึงตอนนี้เขายังไม่บอกว่าคนนั้นเป็นใครบอกฉันสิว่ามีอะไรผิดปกติ ตั้งแต่ฉันยังเด็กเขาเป็นคนที่มีความคิดชั่วร้ายที่สุดทำไมฉันไม่ฟังเขาเลย ฉันได้รับแพ้รับบาปไปกี่ตัวแล้วและฉันได้รับการลงโทษไปกี่ครั้งแล้ว อย่าพูดถึงเขาเลยแล้วอาจารย์ล่ะไม่ต้องการให้คุณรับใช้เขาเหรอ ระวังและละเลยหน้าที่ของคุณอาจารย์จะฆ่าคุณ ฉันขอลาอาจารย์ยุ่งเรื่องความรักและอารมณ์ดี กูตงกูดง คุณดื่มน้อยลงไวน์ของฉันไม่ถูก แค่เพียงดื่มดื่ม เขย่า ดื่มคนเดียวไม่ใช่เรื่องน่าสนใจ ตก เอ๊ะมันเหม็น เสี่ยวเป่ยอยู่ที่นี่กับคุณไหม คุณทำอะไรกับเสี่ยวเป่ยฉันจะฆ่าคุณ คุณทำอะไรได้อีกคุณบอกไม่ได้ว่าเขาเมาหรือเขามีกลิ่นเหม็นมาก เขาดื่มไวน์บริสุทธิ์ของฉันจนหมดไปหลายสิบปีแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาเล่าให้คุณฟังหรือเปล่า ฉันไม่รู้รีบพาคนออกไปจากที่นี่ซะ อย่าให้เขากลับมาที่นี่อีกไม่งั้นฉันอาจจะต้องทุบหัวเขาให้แตกเลย เป็นไปไม่ได้เขาพูดอะไรก็ได้ตอนที่เขาเมา ใครอยากฟังคำพูดขี้เมาของเขาอย่างจริงจัง ฉันแค่ดุคุณทุกวันฉันเห็นคุณค่าของแซกมากกว่าเพื่อนว่าฉันทรยศอกตัญญูหลงรักคุณว่าฉันเจ้าชู้และฉันเป็นคนแย่มาก ประตูของกลุ่มมังกรเทียนเตี้ยน อุยอุย เสียงกระทบกัน Luo Qingtong คุณกล้าดียังไงมาแต่ต้องกลุ่มมังกรแห่งวังสวรรค์จะต้องตาย ฟาบาทกษัตริย์วูอยู่ที่ไหน คนเหล่านี้คือคนสนิทของฉันที่ฉันฝึกฝนมาอย่างระมัดระวังฉันจะยืนหยัดได้อย่างไรเมื่อเกิดเรื่องใหญ่เช่นนี้ Luo Qingtong คุณใจร้ายมาก กษัตริย์วูของพระองค์อาจมีการพัฒนาพลังมังกรในร่างกายของเขาในเดือนนี้พระองค์ไม่ได้กลับจากการสมัครเข้ารับการฝึกอบรมและไม่ได้อยู่ในลานศักดิ์สิทธิ์ ไม่เป็นไรฉันจะแก้ไขปัญหาระหว่างเธอและฉันด้วยตัวเองคุณบอกคนในกลุ่มมังกรว่าพวกเขาไม่ต้องจัดการกับเรื่องนี้ พี่ใหญ่คุณต้องไม่ใจอ่อน Luo Qingtong ตบหน้าคุณก่อนแล้วถอนมั่นจากนั้นจึงกดหน้าลงกับพื้นแล้วเหยียบย่ำมัน ตอนนี้เขาทุบตีคนของเราแบบนี้อีกแล้ว ฉันรู้คุณไม่จำเป็นต้องเตือนฉันถึงเรื่องที่น่าอับอายเช่นนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โอเคแต่ฉันเกรงว่านี่จะพูดไม่ได้เพราะฝ่าบาทเคยช่วยเหลือพวกเขามาก่อน บางทีเราอาจใช้โอกาสนี้จัดการกับพวกเขาและบังคับให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารดำเนินการได้อย่างไร ตอนนี้ฝ่าบาทไม่ได้อยู่ในลานศักดิ์สิทธิ์แล้วฉันไม่สามารถให้เขาดำเนินการได้ฉันควรหาวิธีอื่นดีกว่า เขาทำไม่ได้แต่มีคนทำได้ และด้วยตัวตนและสถานะของบุคคลนี้ Luo Qingtong ทำได้เพียงคุกเข่าลงและขอความเมตตา สำหรับฉันฉันแค่ต้องนั่งบนภูเขาและดูการต่อสู้ระหว่างเสือกับเสือบางทีฉันอาจฆ่านกสองตัวหัวนัดนัดเดียและฆ่าคู่ต่อสู้ความรักไปพร้อมๆกันมันไม่ใช่ความคิดที่ดี